การแต่งตัวสำคัญไฉนมันเป็นเรื่องมารยาทหรือหรือว่ามันเป็นการวัดคุณค่าของคนหรือเปล่า ที่รักของเจสีวันนี้เจสีมีเรื่องมาเล่าให้หมู่เจ้าฟังอีกแล้วเด้อเพิ่งไปเจอเหตุการณ์นี้มาแบบสดๆร้อนๆเลย ฉันสิเว้าให้พวกเธอฟังเด้อมื้อนี้เจสีสิศูนย์อีกบ่น้อเดี๋ยวฉันจะเล่าให้เธอฟังแบบสนุกสนานปนฮาเลยนะจ๊ะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนที่ฉันกับลุงหนวดเนี่ยนะ ไปพักผ่อนทางทะเลโอ้พักผ่อนทางทะเลว่าซั่นไปพักผ่อนไปเที่ยวทะเลทางตอนใต้ของประเทศอิตาลีเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสิเว้าให้ฟังเรื่องมารยาทในการไปร้านอาหารของโซนคนฝั่งโน้นนะจ๊ะอิตาลีผู้ดีก็ว่ากันไป วันนั้นวันนั้นฉันกับลุงหนวดเนี่ยนะได้ขับรถไกลจากที่พักขับไปโอ้ยเป็นร้อยกิโลเลยเธอ เพราะว่าฉันไปตามอ่า จี พี เอส เขาบอกว่าหาดตรงนี้สวยมากถ้ามาที่นี่อย่าพลาดที่จะมาชมหาดที่นี่ ฉันกับลุงหนวดนี่นะก็เดินทางกันแต่เช้าจนถึงตอนเย็น ฮอดยามมื้อแลงมาเป็นจั่งใดบัดนี้โอ้ยท่องเที่ยวกันเหนื่อยคักบัดเทอนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าหิวข้าวละเฒ่าฉันหิวข้าวแล้ว แต่การที่เราจะขับรถกลับไปที่โรงแรมไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆหล่อๆแล้วกลับมาหาร้านอาหารดีๆทานนะโอ้ยมันเสียเวลาคักแน่เอาอย่างนี้แล้วกันเจ๊สีก็เลยมีไอเดียปิ้งขึ้นมาบอกกับลุงหนวดว่า เอาอย่างนี้แล้วกันที่รักพวกเรานี่ระหว่างทางขับรถกลับโรงแรมเนี่ยนะเราเจอร้านอาหารร้านไหนที่เขาเปิดเราก็จอดแวะแล้วก็ทานกันเลยง่ายๆ ไม่ต้องไปแต่งตัวให้มันสวยหล่อหรอกนะจ๊ะแต่เธอรู้ไหมประเทศอิตาลีเวลาทานข้าวเย็นนี่เขาสิเต็ม steam แห่งใดเขาต้องแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อหน้าผมต้องจัดเต็มจะมีแบรนด์เนมแบรนด์เนมว่าซั่น <laughs> จัดกะว่าผิดละบาดเนี่ยมันเริ่มสูนแล้วเด้อมันบอกผิดเด้อเธอมีแบรนด์เนมกี่ยี่ห้อประโคมกันมาให้หมด แล้วทุกคนในร้านจะเข้ามาบริการเธอดุจดังเจ้าหญิงนะจ๊ะเออนี่นี่นี่เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเวลาที่เธอสิมากินข้าวต่างประเทศเธอต้องแต่งตัวดีๆเด้ แต่ว่าวิถีชาวเขาชาวดอยเจ๊สีกับลุงหนวดเนี่ยนะด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องการแต่งตัวฉันก็เลยคิดว่าใส่อะไรก็กินข้าวอิ่มคือกัน ฉันก็บอกตาหนวดอย่างนี้ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่นี่ เราใส่อะไรไปเราก็กินข้าวได้เหมือนกัน เพราะว่าเธอสังเกตเมืองไทยเธอดูสิ ร้านอาหารหรูหราแค่ไหนฝรั่งเดินเข้าไปใส่เกิบแตะใส่เสื้อกล้ามโอ้ยบริกรบริการโอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใส Welcome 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 to Thailand และแล้วระหว่างที่ฉันเดินทางนั้นฉันมองเห็นร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านอาหารที่ขึ้นป้ายหน้าถนนแล้วมีทางอ่าน้อยๆขับรถเข้าไป ฉันก็คิดว่าโอ้ร้านนี้โอเค เราแวะทานอาหารร้านนี้ดีกว่า พอฉันเดินเข้าไปในร้านนะจ๊ะฉันเห็นบริกรคนหนึ่งฉันก็เลยถามเขาว่าเออพอมีโต๊ะว่างสำหรับสองท่านหรือเปล่าคะบริกรแนมหนาซุ่มสันเด้อเธอ แนมหนาฉันกับลุงหนวดหัวจะรดเท้าแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะพยายามหาโต๊ะให้นะ แต่เธอรู้ไหมว่าในร้านอาหารนะบ่มีไผเลย มีฉันกับลุงหนวดสองคนเพราะว่าฉันน่ะไปแต่หัวเว้นคักแน่ พอฉันนั่งโต๊ะบริกรคนเดิมก็เอาเมนูมาโยนตรงหน้าฉันซึ่งมันเป็นการเสียมารยาทมากนะเธอ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าพวกฉันจะดื่มอะไร ฉันก็เลยบอกว่าฉันขอน้ำเปล่ากันแล้วกัน เฮ้ย คนอิตาลีก่อนเขาจะกินอาหารเย็นนี่เขาต้องดื่มไวน์นะจ๊ะตามมารยาทของเขา แต่ฉันสองคนนี่บ่ค่อยมักไวน์ก็เลยบ่สั่งกัน บริกรก็แฮ่งแต่เบิ่ง หน้าตาเพิ่นเข้มขรึมขึ้นแบบไม่เต็มใจให้บริการประมาณนั้นที่รักจ๋าแล้วพวกฉันก็สั่งอาหารมากินตามปกติแต่ฉันนี่ศูนย์ให้บอกบริกรอันนี้แห้งหมอนี่แม่เวลาคุยพูดคุยกับพวกฉันนะมองพวกฉันหัวจะรดเท้าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเวลาฉันพูดกับนางนะโอ้ยเธอจ๋าตานางนี่เบิดเทเลอร์ขึ้นฟ้าบ่อยากสิเว้าบ่อยากสิจ้าบ่อยากสิบริการพวกฉันเลยแล้วที่สำคัญอาหารร้านนี้แพงมากแพงหูฉี่แพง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 ตาหนวดก็เลยว่าโอ้ยในเมื่อได้มานั่งร้านเขาแล้วไม่อยากจะลุกออกเบิ้งตาหนวดยังมีมารยาทกับเขาฉันสูนแห้งฉันฉันจนบ่หิวเขาเธอฉันจนกินข้าวบ่แซ่บฉันเก็บกัดแขวอยู่เกือดเกือดเกือดฉันว่า บอกผู้ดีไงบอกพระราชามึงจำไว้เลยจำไว้จำไว้สิบ่เห็นหน้าเจสีอีกจักเทื่อแล้วในใจฉันคิดขอให้ร้านมันเจ๊งขอให้ร้านมันเจ๊งอย่าให้มันทำมาค้าขึ้นได้ฉันสูน